ตายเป็นของทุกคน ทุกคนต้องตาย แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องปรินิพพาน เป็นหมอตายไหม ตาย รักษาคนอื่นยังตายเลย พยาบาลตายไหม ตาย ทหารตาย ตำรวจตาย ครูตาย พระมรณภาพ ถ้ายังเป็นพระอยู่ ก็มรณภาพ ก็ไม่อยู่เหมือนกัน ทุกคนไปหมด ช้าเร็วเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น <coughs> ความตายมันเป็นเพื่อนเรานะ และแน่นอนฮะ เราตายมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว อืม เหมือนหลวงพ่ออ่ะ คุณครูไม่ใหญ่บอก เคยเปิดเพลงนะ ทุกคนเคยตาย เคยตายมาแล้วทั้งนั้นเลย อืม นั้นไม่ต้องกลัว กลัวก็ตาย ไม่กลัวก็ตาย เพราะฉะนั้นอย่าประมาท นะ ใช้ชีวิตให้เต็มที่กับการสั่งสมบุญนะครับ อ่ะ กลับมาที่หัวข้อวันนี้ ก็ไม่รู้สินะ ความไม่รู้เรียกว่าอวิชชาจ้ะ พระสัมมาเจ้าทรง ทรงเทศสอนไว้นะจ๊ะ บันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบสี่ พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ สิบหก อังคุตตรนิกาย ทศกะ เอกาทศกะนิบาต ยมวรรคที่สอง อวิชชาสูตร จะได้รู้ว่าอ่านมา พระสัมมาเจ้าบอกกับพระสาวก อ่า พระสาวกว่า ดูก่อนสาวกทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุ อวิชชาเนี่ย อยู่ๆมันเกิดมาไม่ได้นะ มันมีอาหาร ฮะ ใช่ อวิชชามีอาหารในการหล่อเลี้ยงตัวมันจะ มันจะโตไม่ได้ ถ้ามันไม่มีอาหาร อาหารของอวิชชาคือ นิวรณ์ อาหารของความไม่รู้คือ นิวรณ์ นิวรณ์มีห้าอย่าง หนึ่ง กามฉันทะ สอง พยาบาท สาม ถีนมิทะ สี่ อุทธัจจะกุกุจจะ และห้า วิจิกิจฉา ห้าอย่างนี้เรียกว่า นิวรณ์ นิวรณ์คือเครื่องกั้นการเข้าถึงธรรม กามฉันทะ การติดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ รูปสวยๆ รูปหล่อๆ มันติดจริงๆนะ อร่อยอร่อย ติดไหม ติด สั่งแล้วสั่งอีก อืม คำแล้วคำเล่า ว่าจะอิ่มแล้วนะ อืม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำอ่ะ อีกสองสามคำอิ่มให้พอ ครูบาอาจารย์ก็สอนอีกสองสามคำอิ่มพอของเราอิ่มเมื่อ อีกสองสามคำจะอ้วก เออเป็นต้น งั้นกามฉันทะรูปรสอะไรอร่อยๆไม่พอ กลิ่น หอมหอม ว่าชอบกลิ่นเนี้ยนะชอบหอมติดในกลิ่นก็มี เสียง เสียงเพราะเพราะ เสียงก้องกังวาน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  ได้ยินแล้วมีความสุขเสียงดนตรีเสียงคนเสียงสัตว์ หลงหมดเลย สัมผัส อืม ติดในสัมผัสก็มี ธรรมอารมณ์คืออะไร ติดใจ ติดใจ ก็ได้มาหมดแล้วรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์มันพอใจอ่ะพอใจกับสิ่งนั้นสิ่งนี้มันติดใจ แกะไม่ออกนี่คือหนึ่งในนิวรณ์ห้าเรียกว่ากามฉันทะ มันชอบมาตอนไหน ตอนปฏิบัติธรรม จิตกำลังจะว่างเลยนิวรณ์ผุดมาเต็มเลยนะจ๊ะสอง พยาบาท โกรธ โทสะพยาบาท อาฆาตพยาบาท อ้าวโกรธกับพยาบาทไม่เหมือนกันนะจ๊ะ อ้าวเหรอ โกรธคือโกรธไงโมโหฉุนเฉียวแต่พยาบาทคือ เอาคืนน่ะ จองล้างจองผลาญจองเวร พยาบาทเอาคืนโกรธคือโกรธนี่คืออยากจะเอาคืนพยาบาท มาตอนไหนตอนนั่งสมาธิ จริงๆนะ โกรธใครปุ๊บอ่ะแล้วลองนั่งหลับตาทำสมาธิดูไม่เป็นสมาธิเลยจ้ะ จะเอาคืนอย่างเดียวคิดแผนอย่างเดียวจะเอาคืนยังไงจะเอาคืนยังไงนะเป็นต้น ถีนมิทะ ความง่วงเหงาหาวนอน เข้าใจไหม ความง่วงเหงาหาวนอน ก่อนนั่ง ไม่ง่วงเลยนะครับ ไม่ง่วงเลย alert เบิกบานมีความสุขมาก เดินเข้าห้องปฏิบัติธรรมไปปุ๊บเอาละรอบนี้ alert มากนอนมาเต็มที่แล้วปึ๊บหลับตาเบาๆ ผ่อนคลายสบาย หลังจากนั้นไม่รู้เลยว่านำนั่งหลวงพ่อนำนั่งว่าอะไรบ้าง ยาวอีกทีหนึ่งสัพเพพุทธาภรปตา สบายไปหน่อยนะอ่านี่สบายหย่อนไปหย่อนไปสบายไปหน่อยนะครับนะแต่ขอให้นั่งเถอะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะขอให้นั่งเถอะ นะเหมือนกำปั้นทุบดินยายบอกยังไงก็ได้บุญ สี่ อุทธัจจะ กุดกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ เรื่องอะไรบ้างเรื่องอดีตเรื่องปัจจุบันเรื่องอนาคตเรื่องคนอื่น ไม่น่าเชื่อครับส่วนใหญ่เรื่องที่เราฟุ้งคือเรื่องคนอื่น เรื่องเรามีน้อยมากเลย ส่วนใหญ่เรื่องคนอื่นนะครับ สุดท้าย วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย เฮ้ยใช่ไหมนะ ก็ที่ฟังมามันมันเป็นอีกอย่างนึงอะที่ฟังมาเป็นองค์พระอะแต่ฉันเห็นดวงแก้วอะมันใช่ไหมนะ เอ๊ะหรือว่าจะเป็นดวงแก้วที่อยู่ในองค์พระและองค์พระอยู่ในดวงแก้วอีกทีนึง เอ๊ะ คิดไปเองเปล่าวะ เอ๊ะ เอ๊ะอยู่นั่นแหละนะ ความลังเลสงสัยนะนิวรณ์ห้าเป็นเครื่องกั้นการเข้าถึงธรรม เป็นอาหารของอวิชชานี่ ภิกษุ นิวรณ์ก็มีอาหารนะ ฮะ ใช่นิวรณ์ก็มีอาหารของนิวรณ์ในการหล่อเลี้ยงนิวรณ์ให้เติบโต อะไรคืออาหารของนิวรณ์ขอรับ ทุจริตสาม จ้ะเจริญพรจ้ะ ทุจริตสาม คืออาหารของนิวรณ์ ทุจริตสามประกอบด้วยหนึ่ง กายทุจริตสองวาจาทุจริตสามใจทุจริตกายวาจาใจ ทุจริต ทุจริตทางกาย ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามดื่มสุรา นี่ กายทุจริตวาจาทุจริต พูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ พูดโกหก วาจาทุจริต สาม ใจทุจริตหนึ่งโลภ ยังไม่ได้ขโมยนะไม่ขโมยแต่โลภอยากได้ใจทุจริต โกรธ โกรธยังไม่ทำอะไรใครนะแต่โกรธ มโนทุจริตใจทุจริต อาฆาตพยาบาท สาม หลง มัวเมา ไม่รู้อะไรผิดอะไรถูก ฉันก็รักของฉันเข้าใจใช่ไหม ฉันหวงของฉันน่ะ ฉันหลงของฉันน่ะ ชอบอันเนี้ย นะหยิบติดไปตลอดเลย ชอบอ่ะ หลง เป็นอาหาร ของนิวรณ์ทุจริตสามเป็นอาหารของนิวรณ์ ดูก่อนภิกษุ ทุจริตสามก็มีอาหารนะฮะ ใช่ ทุจริตสามมีอาหารที่หล่อเลี้ยงทำให้ทุจริตสามเจริญเติบโต มันคืออะไรอ่ะ การไม่สำรวมอินทรีย์ ตา หู จมูกอยู่ในแมสนะ ปาก ลิ้น กาย ใจ ไม่สำรวมอินทรีย์คือไม่ระวังสำรวม ในอินทรีย์ ทั้งห้าขออภัยไม่มีใจนะตาหูจมูกลิ้นกายใจด้วยเพราะใจเป็นตัว อ่าประมวลผล ไม่สำรวมอ่ะ ดูในสิ่งที่ ไม่ควรดู ดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ อ่าอันนี้ควรดูฟังเทศฟังธรรมควรดูสาธุ หู ฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟัง แกแก เต็ง มีเรื่องคนนั้นมาเล่าให้ฟังอุ้ย ไม่อยากรู้เลยเอียงคอไปแล้ว อืม บางทีนั่งทำงานอยู่อะได้ยินคนนินทากันเป็นไงเอ่ย เราปิดหูไหมไม่นะ มือทำตาดูแต่หูนะฟังฟังนู้นแล้วเรียบร้อย นะกลายเป็นเรื่องสาธารณะเดี๋ยวขยายต่อ ไม่สำรวมจมูก ยังไงดี อ่าติดในกลิ่นนั่นเองนะลิ้น อ่ารับรสอาหารนะ กายแล้วก็ใจนะครับการไม่สำรวมอินทรีย์เป็นอาหารของทุจริตสาม ดูก่อนภิกษุ การไม่สำรวมอินทรีย์ ก็มีอาหารของมันนะฮะ ใช่ อาหารที่หล่อเลี้ยงการไม่สำรวมอินทรีย์ก็คือ ความไม่มีสติสัมปชัญญะอ๋อเออมันเกี่ยวเนื่องกันจริงๆด้วย เราไม่สำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกปากลิ้นกายใจไม่สำรวมเพราะอะไรเพราะเราขาดสติไงล่ะ ถูกใจปุ๊บ มองค้างเลย ไพเราะปุ๊บฟังค้างเลยไม่ทำอะไร กลิ่นที่ชอบปุ๊บก็ดมมันอยู่นั่นแหละ อะไรอร่อยก็ ก็ใส่มัน โฉนดเรามีจำกัดนะในท้องเราอะแต่เราพยายามจะขยายเนื้อที่ตลอดเลย นะอร่อยอะกินเข้าไปกินเข้าไป กายใจก็เช่นเดียวกันใส่เข้าไปเรื่อยๆ เพราะขาดสติ สติคือความระลึกได้เอ้ย เหล่านั้นเป็นอาหาร ของทุจริตสามทุจริตสามเป็นอาหารของนิวรณ์นิวรณ์เป็นอาหารของอวิชชานี่ รู้แล้ว ระลึกได้สัมปชัญญะแปลว่าความรู้ตัว มันต้องมีสติและไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะก็จะเป็นอาหารของการไม่สำรวมอินทรีย์ ไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะ ภิกษุ มันมีอาหารของมันนะฮะ ใช่มี อาหารของความไม่มีสติสัมปชัญญะก็คือ การกระทำใจไว้ในใจโดยไม่แยบคาย การกระทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายคือการไม่พิจารณาให้ดีคือไม่มีโยนิโสมนสิการ ไม่ฝักใฝ่ในความรู้ ไม่อยู่ในอนิจจังลักษณะ อนิจจังลักษณะคืออะไร ลักษณะที่ไม่เที่ยงเป็นอนิจจัง ไม่แน่นอนและเป็นทุกข์ เห็นอะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้ใช้การพิจารณาแบบโยนิโสมนสิการ คือเห็นแล้วหลงในอุบายของสิ่งต่างๆเหล่านั้น หลงรูปหลงเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นต้นนะจ๊ะ นั่นก็เป็นอาหารของ ความไม่มีสติสัมปชัญญะเรียกว่าการขาดโยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการภิกษุ มันก็มีอาหารของมันนะฮะ มีอาหารของมันคือ ความไม่มีศรัทธา ศรัทธาไม่มี พอไม่มีศรัทธาปุ๊บ โยนิความไม่มีโยนิโสมนสิการก็เติบโตเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเป็นต้น ภิกษุ ความไม่มีศรัทธาก็มีอาหารของมันนะฮะ ใช่ อาหารของความไม่มีศรัทธาคือ การไม่ฟังสัทธรรม สัทธรรมคือธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือความเป็นจริงของชีวิตความเป็นจริงของธรรมชาติ ไม่ยอมฟังธรรม ภิกษุ การไม่ฟังสัทธรรม มีอาหารของมันนะฮะ ใช่ อาหารของการไม่ฟังสัทธรรมคือการไม่คบสัตตบุรุษ ไม่คบกัลยาณมิตรไม่คบบัณฑิตนักปราชญ์ไม่คบสัตตบุรุษ สัตตบุรุษคือใคร สัตตบุรุษคือมนุษย์ครับ อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ บุรุษในที่นี้หมายถึงทั้งผู้หญิงและผู้ชายสัตตบุรุษคือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเป็นมนุษย์ครับ แต่เป็นมนุษย์ที่มีคุณธรรมจริยธรรม สัตตบุรุษ จะเป็นผู้รู้ ผู้รู้ในธรรมะต่างๆ แล้วก็เป็นผู้ที่รู้จริงด้วย เช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์พระอริยบุคคลหรือบุคคลที่สามารถเป็นกัลยาณมิตรได้ นี่ สัตตบุรุษนั้น นะครับเป็นผู้ที่หนึ่ง รู้จักเหตุ สองรู้จักผล สาม รู้จักตัวเอง สี่รู้จักประมาณ ห้ารู้จักการ รู้จักเวลา หกรู้จักชุมชนและเจ็ดรู้จักบุคคล เรียกว่า คุณธรรมของสัตบุรุษหรือ สัปปุริสธรรมเจ็ดประการ เจ็ดข้อนี้ใครทำได้จะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จ รู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักการรู้จักชุมชนและก็รู้จักบุคคล รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนี่คือคุณธรรมของสัตบุรุษ เรียกว่า <coughs> คุณธรรมของสัตบุรุษนะครับ สัปปุริสธรรมเจ็ดประการ ถ้ามีอยู่ในกับใครคนไหนคนนั้นชื่อว่าเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมและจริยธรรมสูงควรคบหาไว้เป็นเพื่อน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ยมันเป็นอาหารของกันและกันอยู่นะ ภิกษุ วิชาและวิมุตติก็มีอาหารนะ อ้าวเหรอ ใช่ อาหารของวิชาความรู้คือ โพชฌังเจ็ดอ่าโพชฌงค์เจ็ด โพชฌงค์เจ็ดประกอบด้วยสติ วิริยะ อ่าประกอบด้วยสตินะครับ อ่าธรรมวิริอ่าธรรม วิจยะ การเฟ้นธรรม ครับ สามนะแล้วก็วิริยะคือความเพียร สี่คือปิติ ห้าปัสสิทธิคือความสงบ หกสมาธิ เจ็ดอุเบกขาคือวางใจเป็นกลาง โพชฌงค์เจ็ดเป็นอาหารของความรู้คือวิชา โพชฌงค์เจ็ดมีอาหารคือสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรมกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม สติปัฏฐานสี่เป็นอาหารของโพชฌงค์เจ็ด สติปัฏฐานสี่มีอาหารคือสุจริตสามประการกายวาจาใจ สุจริตทั้งสามประการมีอาหารคือการสำรวมอินทรีย์การสำรวมอินทรีย์มีอาหารคือสติสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะมีอาหารคือ โยนิโสมนสิการ การพิจารณาให้แยบคาย โยนิโสมนสิการมีอาหารคือ ความศรัทธา ความศรัทธามีอาหารเป็นการฟังธรรม การรู้สัจธรรม การรู้สัจธรรมมีอาหารคือการคบหากับสัตบุรุษ เกี่ยวเยื่องเกี่ยวเนื่องและเกี่ยวโยงกันอยู่อ๋อ สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลนะ อวิชชาจะหมดสิ้นไปต้องเริ่มต้นจากการคบคนดี วิชาจะเกิดขึ้นจะแจ่มแจ้งกระจ่างขึ้นมาก็ต่อเมื่อการคบคนดี คนดีอยู่ไหน นี่ไง นั่งอยู่เนี่ย ส่งยิ้มให้ด้วย สาธุ แล้วเราจะพบกับทางสว่างพบกับวิชาพบกับความรู้แจ้ง เป็นธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอบคุณนักเรียนโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ที่รับชมแล้วก็รับฟังอยู่ในขณะนี้ทุกท่าน วันนี้หัวข้อธรรมอาจจะเยอะ นะแต่ก็เชื่อว่าไม่เหนือความเข้าใจ ของทุกท่าน เพราะสุดท้ายแล้วเอาไปใช้จริงได้จ้ะ คือ เลือกคบคน รู้จักคบคน สุดท้ายแล้ว เราจะรู้ทุกเรื่อง นั่นคืออวิชชาจะหมดสิ้นไป คบคนอย่างไรย่อมเป็นคนเช่นนั้น